ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ วี ที อาร์ แนะนำชีวประวัติ ผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านปงไฮราสามัคคี นางกัลยาหนองทองทา ประวัติส่วนตัว นางกัลยาหนองทองทา เกิดเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด อยู่บ้านเลขที่ หกสิบหก หมู่หนึ่ง ตำบลป่งไฮ อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ อาชีพรับราชการครู นางกัลยาหนองทองทา เป็นบุตรคนที่สี่ ของคุณพ่อแก้วเพ่งพา และคุณแม่ทองจันทร์เพ่งพา ได้สมรสกับนายรุ่งโรจน์หนองทองทา มีบุตรชายรวมกันทั้งสิ้น สามคน ประวัติการศึกษา จบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ณ โรงเรียนบ้านป่งไฮราสามัคคี จบระดับชั้นมัธยมศึกษา ณ โรงเรียนพรเจริญวิทยา และจบระดับชั้นอุดมศึกษา ณ วิทยาลัยครูสกลนคร สาขาเกษตรกรรม ประวัติการรับราชการ นางกัลยาหนองทองทา บรรจุรับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ณ โรงเรียนบ้านนาสาว อำเภอพรเจริญ จังหวัดหนองคาย ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นจังหวัดบึงกาฬ เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ณ โรงเรียนบ้านหนองชัยวาน ตำบลป่งไฮ อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ปัจจุบัน นางกัลยาหนองทองทา ดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านป่งไฮราสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบ ปี แปด เดือน สิบแปด วัน
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โล กน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต